ไม่ต้องทานยาเบาหวานตลอดชีวิตถ้ารีบทำสิ่งนี้ หลายคนพอคิดว่าเป็นเบาหวานจะต้องทานยาตลอดชีวิตไม่เสมอไปนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มเป็นแล้วรีบทำสิ่งนี้ก่อน จะสามารถช่วยคุณลดยาจนถึงขั้นอาจหยุดยาได้เลย คือการควบคุมอาหารโดยค่อยๆ ลดข้าวแป้งน้ำตาลลง แต่ให้ระวังน้ำตาลต่ำเนื่องจากคุณทานยาลดเบาหวานอยู่ พอคุณไปลดข้าวแป้งน้ำตาลลงทุกๆ มื้อ จึงอาจทำให้บางคนมีอาการอย่างเช่นใจสั่นเหงื่อแตกหรือหน้ามืดได้ ดังนั้นถ้าจะให้ชัวร์แนะนำให้คุณมีเครื่องตรวจวัดน้ำตาลไว้ที่บ้าน เพราะจะช่วยคุณป้องกันภาวะน้ำตาลต่ำหรือสูงจนเกินไป เมื่อคุณควบคุมเบาหวานได้ดีขึ้น ก็จะสามารถนำผลตรวจระดับน้ำตาลในเลือดนี้ ไปปรับแผนการรักษากับคุณหมอประจำตัวของคุณได้ ย้ำนะ เพื่อความปลอดภัยอย่าลดหรือเพิ่มยาเองโดยเด็ดขาด บางคนก็บอกว่าไม่กล้าซื้อเครื่องมาตรวจเอง เพราะกลัวว่าจะใช้ไม่เป็น หมอเฟิร์นบอกได้เลยว่าใช้งานง่ายมาก ยกตัวอย่างเครื่องนี้ที่หมอเฟิร์นมีไว้ติดบ้าน เป็นเครื่องตรวจวัดปริมาณกลูโคสพร้อมฟังก์ชันบลูทูธในการแสดงผลของ Sinocare Safe AQ รุ่น Air วิธีการตรวจก็ทำง่ายๆในตอนเช้าก่อนทานอาหารได้เลย เริ่มต้นจากคุณต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนตรวจ แล้วหมุนเพื่อเปิดฝาแท่งตรวจนำเข็มเจาะเลือดใส่เข้าไป หมุนและดึงจุกที่ปลายเข็มออก ปิดฝาเข้าที่เดิม คุณสามารถหมุนเพื่อปรับระดับความลึกของเข็มได้ ถ้าผิวหนังทั่วไปแนะนำเป็นระดับ 3 ถัดไปให้ดึงสปริงด้านหลังเพื่อเตรียมเข็มเจาะเลือด นำแผ่นทดสอบด้านหน้ามาเสียบเข้ากับเครื่องตรวจ เมื่อคุณเห็นสัญลักษณ์หยดน้ำกระพริบแสดงว่าเครื่องตรวจพร้อมแล้ว ต่อไปให้ใช้แอลกอฮอล์เช็ดเพื่อทำความสะอาดปลายนิ้วที่ต้องการจะเจาะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเครื่องนี้ใช้เวลาที่เข็มสัมผัสกับผิวคุณเพียง 0.1 วินาทีเท่านั้น ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าคุณจะเจ็บ ให้เช็ดเลือดหยดแรกออกก่อนเพื่อป้องกันการปนเปื้อนจากแอลกอฮอล์ ซึ่งใช้ตัวอย่างเลือดเท่ากับเมล็ดงาเท่านั้น เก็บตัวอย่างเลือดได้เลย ใช้เวลาเพียง 5 วิก็ทราบผลเลือดผ่านเครื่องตรวจแล้ว และยังมีการจดบันทึกข้อมูลผ่านแอปด้วย โดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาจดเอง วิธีการทิ้งแผ่นตรวจและเข็มหาภาชนะมาเก็บแยกไว้ โดยกดที่ปุ่มข้างเครื่องเพื่อนำแผ่นตรวจเลือดออก ส่วนเข็มเจาะเลือดให้จิ้มเข้ากับจุกคุมเข็ม กดทิ้งทางปลายแท่งเจาะเลือดแบบนี้ได้เลย ทิ้งแยกขยะเพื่อความปลอดภัย เห็นไหมว่าง่ายและสะดวกต่อการใช้งานมากๆ คุณเองก็สามารถตรวจระดับน้ำตาลในเลือดเองที่บ้านง่ายๆได้ และเครื่องนี้สามารถซื้อได้ที่ร้าน For Real Official Store ทางแอปช้อปปิ้งชั้นนำต่างๆได้เลย แต่ต้องระวังของปลอมด้วยนะ ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง รักทุกคนค่ะ